ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอินรีห้าประการนี้5ประการเป็นไหนคือทุกขินสีหนึ่งโทมนัสสินสีหนึ่งสุขินสีหนึ่งโสมนัสสินสีหนึ่งอุเปกินสีหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวทุกขินสีเกิดขึ้นเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าทุกขินสีนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เราและทุกขินสีนั้นมีนิมิตมีเหตุมีเครื่องปรุงแต่ง มีปัจจัยแต่จะอนุมานเอาว่าทุกขินสีนั้นไม่ต้องมีนิมิตไม่มีเหตุไม่มีเครื่องปรุงแต่งไม่มีปัจจัยจะเกิดขึ้นได้ดังนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้เธอย่อมรู้ชัดทุกขินสี เหตุเกิดแห่งทุกขินสีความดับแห่งทุกขินสีและข้อปฏิบัติเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งทุกขินสีที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุกขินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่ไหนดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกาม สงัดจากอากุศลธรรมเข้าปฐมฌานมีวิตกวิจาร์มีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ทุกขินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่นี้ภิกษุนี้เรากล่าวว่าได้รู้แล้วซึ่งความดับแห่งทุกขินสี และน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวโทมนัสสินสีเกิดขึ้นเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าโทมนัสสินสีเกิดขึ้นแล้วแก่เราและโทมนัสสินสีนั้น มีนิมิตมีเหตุมีเครื่องปรุงแต่งมีปัจจัยแต่จะอนุมานเอาว่าโทมนัสสินสีนั้นไม่ต้องมีนิมิตไม่มีเหตุไม่มีเครื่องปรุงแต่งไม่มีปัจจัยจะเกิดขึ้นได้ดังนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้เธอย่อมรู้ชัดโทมนัสสินสี เหตุเกิดแห่งโทมนัสสินสีความดับแห่งโทมนัสสินสีและข้อปฏิบัติเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งโทมนัสสินสีที่เกิดขึ้นแล้วก็โทมนัสสินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่ไหนดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจาร์ณเพราะวิตกวิจาร์ณสงบไปมีปีติและสุขเกิดแต่สมาธิอยู่โทมัสัสินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่นี้ภิกษุนี้เรากล่าวว่า ได้รู้แล้วซึ่งความดับแห่งโทมนัดสินสีและน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ประมาทมีความเพียรมีความเด็ดเดี่ยวสุขินสีเกิดขึ้นเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า สุขินสีนี้เกิดขึ้นแล้วแก่เราและสุขินสีนั้นมีนิมิตมีเหตุมีเครื่องปรุงแต่งมีปัจจัยแต่จะอนุมานเอาว่าสุขินสีนั้นไม่ต้องมีนิมิตไม่มีเหตุไม่มีเครื่องปรุงแต่งไม่มีปัจจัยจะเกิดขึ้นได้ดังนี้มิใช่ฐานะที่จะมีได้ เธอย่อมรู้ชัดสุขินสีเหตุเกิดแห่งสุขินสีความดับแห่งสุขินสีและข้อปฏิบัติที่ดับโดยไม่เหลือแห่งสุขินสีเกิดขึ้นแล้วก็สุขินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่ไหนดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ มีอุเบกขามีสติมีสัมปชัญญะสเสวยสุขด้วยนามกายเพราะปีติสิ้นไปเข้าตติยฌานที่พระอริยะเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขสุขินสีเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่เหลือในที่นี้ ภิกษุนี้เรากล่าวว่าได้รู้แล้วซึ่งความดับแห่งสุขินีและน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดียวโสมนัสสินสีเกิดขึ้นเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่า สมนัสสินสีเกิดขึ้นแล้วแก่เราและสมนัสสินสีนั้นมีนิมิตมีเหตุมีเครื่องปรุงแต่งมีปัจจัยแต่จะอนุมานเอาว่าสมนัสสินสีนั้นไม่ต้องมีนิมิตไม่มีเหตุไม่มีเครื่องปรุงแต่งไม่มีปัจจัยจะเกิดขึ้นได้ดังนี้ ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เธอย่อมรู้ชัดโสมนัสสินสีเหตุเกิดแห่งสมนัสสินสีความดับแห่งโสมนัสสินสีและข้อปฏิบัติเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งโสมนัสสินสีที่เกิดขึ้นแล้วก็โสมนัสสินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่ไหนดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้เข้าจตุทชฌาญไม่มีทุกข์ไม่มีสุขและละสุขละทุกข์และดับโสมนัสโรมนัสก่อนๆได้มีอุเบขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์อยู่โสมนัสสินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่นี้ภิกษุนี้เรากล่าวว่า ได้รู้แล้วซึ่งความดับแห่งโสมนัสสินสีและน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้นดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุในธรรมวินัยนี้ไม่ประมาทมีความเพียรมีใจเด็ดเดี่ยวอุเปกินสีเกิดขึ้นเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าอุเปกินสีเกิดขึ้น แล้วแก่เราและอุเบกขินสีนั้นมีนิมิตมีเหตุมีเครื่องปรุงแต่งมีปัจจัยแต่จะอนุมาณเอาว่าอุเบกขินสีนั้นไม่ต้องมีนิมิตไม่มีเหตุไม่มีเครื่องปรุงแต่งไม่มีปัจจัยจะเกิดขึ้นได้ดังนี้ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ เธอย่อมรู้ชัดอุเบกขินสีเหตุเกิดแห่งอุเบกขินสีความดับแห่งอุเบกขินสีและข้อปฏิบัติเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งอุเบกขินสีที่เกิดขึ้นแล้วก็อุเบกขินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่ไหนดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ ล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงแล้วเข้าสัญญาเวทยิตตะนิโรธอยู่อุเปกินสีที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปไม่มีเหลือในที่นี้ภิกษุนี้เรากล่าวว่าได้รู้แล้วซึ่งความดับแห่งอุเปกินสีและน้อมจิตเข้าไปเพื่อความเป็นอย่างนั้น